อันนี้พลิกออกข้างนอกกัน นะครับ อันนี้กลัวรถเพื่อนจะแบบมีอะไรมาโดนเราก็เลยทำเกาะป้องกันให้รถเพื่อนนะครับ ก็พอดีฝนตกหนักหล่นลงมาจากตรงนี้ครับเราก็เลยทำไว้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนไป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  เราก็จะแอบดูอยู่ห่างๆนะครับ มันจะเดินมาตรงนี้เว้ย เดี๋ยวรอมาสักครู่ก่อน เห็นไหมว่าเพื่อน
ไม่เห็นไหวเหี้ยต้นไม้แม่งบังแม่งก็ไม่น่าจะเห็นเราเว้ย
ควยมึงก็เคยเถิบดิ แม่งเหมือนโจรเลยเหี้ยเอ้ย
กับน้ำไอ้สัส ตรงนี้แม่งไม่เห็นเว้ย
ตรงนี้ไม่เห็นวะกล้องก็ไม่เห็น เดี๋ยวเราย้ายที่กันคือตอนนี้พวกมันก็ เพื่อนเราก็เริ่มมาแล้วเห็นไหม นู่น เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
มันขึ้นมาทางนี้นะ ฮะมันคิดว่ามันขึ้นมาทางนี้
ไม่น่านะ เจ้าของรถนะครับก็คือ เสื้อแดงกระโปรงขาวนะ
ไอ้เหี้ยเราแม่ง
คือแม่ง
ทิ้งไว้เว้ย
ขึ้นรถเก๋งไปด้วยกันหมดไงแล้วก็ทิ้งเศษซากไว้ไง
เฮ้ย
รวมกับของกลางไว้3กันก็
ว่ามันจะกลับมาตีแบตมันจะกลับมาตีแบตเอ้ยเราซ่อนไม้แบตมันบ่
เอาปะล่ะ
ไม่ต้องเอาแบบไปแบบแถวนี้ก็ได้ว่า
เรื่องชั่วนี่ถนัดนักไอสัตว์
ไอ้
มึงเอาตรงนี้ก่อนเลย
อ่ะ เราทำที่อะไรวะเราไงเอานี่ไปคุมเหมือนเดิมปะ
เอาคุมเหมือนเดิมเลยฝนตกอีกรอบไง
ฝนตกอีกครั้ง เราต้องคุมลายนี้ไว้ คราวนี้ก็คุมแม่งปิดรถแม่งหมดเลยอยู่ไหนวะ
ฝนตกอีกรอบ
ไม่สาม ทางรถ